โหเข้าหาอ้อมกอด อยากอ้อนออดถามความเก่า คิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า
หรือเปล่า
เธอยังเหมือนคนคน
พี่จะไปไหน
แล้วเธอจะไปไหนละมานี่
มา วันนี้
มันไม่มีทางเดิน
สวัสดีค่ะ วันนี้จะไป นัดหมอ หมอนัด
ไม่ใช่หมอนัดไม่เอา ใบสั่งนวด
อาการมันเป็นยังไงคะคุณพี่
โอ้มันก็เจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บเส้นเจ็บสาย
เหรอ
จ้ะ
หนูก็นึกว่าพี่นี่แข็งแรงนะเนี่ย
โอ้มันก็แข็งมันก็แรงอยู่แต่ว่ามันก็มันโอ้ยคนเรามันก็มีเจ็บมีป่วยเหมือนกันทุกคนแหละ
ไหนหันหน้ามาให้แฟนคลับดูหน่อยดิ
ไม่ ใจคอจะไม่ให้เจ็บไม่ป่วยเลยหรือ
โอเคจ้ะ
คนน่ารักก็ป่วยได้ก็เจ็บได้
ไปจะไปหาหมอกับคุณพี่
ไม่เอาเอาไหม
มันก็จะไม่เห็นมือไงเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
อ่ะก็แล้วแต่
พี่จะต้องทำไม่ให้เห็นมือเลย
เอาเหรอ พี่ทำไง
ก็ไม่ใช่ก็หันไปทางพี่เยอะๆไง
เอางี้อ่ะเอางี้แล้วกัน
หันไปทางพี่เยอะๆ ก็คือเดิน
ไม่เห็นเธอใช่ไหม
ก็เห็นได้แต่ไม่ให้เห็นมือ
ไม่ เห็นมือใคร มาเดินอยู่ที่ยังอยู่ที่เยอรมัน
มาเดินกับพี่ละออค่ะ
จ้ะวันนี้ยูทูบเบอร์ของเราคือ
พี่ไปทางนู้นดิจักรยานมา
โค้ ชเพนเขามานี่มานี่
นู่นเห็นปะ
<laughs> เราเริ่มจะทะเลาะกันอีกแล้วค่ะ โอ้ยฉันนี่ก็ไม่เข้าใจหรอกนะว่าชีวิตฉันนี่ควรจะแบบไหนดี <laughs> มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละเนาะเขาน่ะไม่เอาเขาไม่เอาคนแต่ฉันเนี่ยเอาคน เขาเอาวิว
หนูเอาวิ
แต่เราจะเอาภาษาเดียวกันนี่แหละ
ก็
คือว่า
พรุ่งนี้พี่จะไป
วันนี้ วันก่อน เราก็มีงานเลี้ยงนะ
อ๋อทำบุญ
ขึ้นบ้านใหม่ที่บ้านครูออแล้วก็
ก็วันก่อนก็ทำคลิปแล้วไง
ทำแล้วแต่วันนี้ก็เล่าอีกว่า
เหรอ
โค้ชเพนเขาก็มาให้กำลังใจครูอออีกวันหนึ่งนะขอบคุณหลายหลาย
จ้า จ้า
มาให้กำลังใจซะแล้วก็ มา พากันมาเดินยังมีเวลา ครูออยังไม่ได้จัดกระเป๋าเราจะไปสวิตเซอร์แลนด์จ้ะ
แต่ว่าจะไปหาหมอก่อน
วันนี้อยู่เยอรมนีพรุ่งนี้ไปสวิตเซอร์แลนด์วันนี้จะพาโค้ชเพนมาเที่ยว หาหมอ คือครูออเนี่ยขอใบรับรองแพทย์ เอาไปนวดหลังเจ็บหลังคนเฒ่าเนาะ
เหรอ
เขาแล้ว70ปีหน้า17
ปีหน้า17เหรอ
จ้าปีหน้า17ปีนี้
วันนี้อยู่เยอรมัน
วันนี้อยู่70เดี๋ยวนี้อยู่เยอรมันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็จะไปสวิตเซอร์แลนด์อีกแล้ว
สวิตเซอร์แลนด์ ก็มีเพื่อนที่โน่น ก็เตรียมทำอาหารสวิตเซอร์แลนด์พวก
เขาเชิญไปใช่ไหมพี่
เขาชวนเราแล้วก็ไปนะ
เดี๋ยวรถกำลัง
ต่อได้จะเด้ออันนี้ก็คือ
สวัสดีพี่ละออ จะไปไหน
สวัสดีจ้า
หนูยังไม่เห็นเห็นไหม
มาหัน
หนูยังไม่เห็นเคยเห็นแขนพี่เลย
อ้าวทำไมเห็นยัง
เนี่ยกล้องหนูนะ
เห็นยัง
โอเคสวัสดีคุณพี่ละออ
สวัสดีจ้าโค้ชเพน
ทำคลิปไปถึงไหนแล้วจ้าสัมภาษณ์หน่อย วันนี้มาเดิน
ไปถึงตาค่ะ ความรักทำให้คนตาบอด รักที่จะทำ YouTube พอเรารักที่จะทำ YouTube แกเอ้ยทำให้ตาฉันบอดแกไม่ใช่บอดหรอกก็คือ
โอ้พูดไปซะ
เจ็บตา เจ็บตาเจ็บตา
เจ็บตาเจ็บตา
เจ็บตาทีนี้ก็
แต่ก็ใกล้ประสบความสำเร็จแล้วนะ
แต่ก็เด้อข
ฮะ
อระบาย ขอบอกความรู้สึกว่า มันก็เหมือนเป็นไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะเป็นบุญสัมพันธ์แล้วกัน
ให้คุณพี่เขาระบายหน่อย
ขอระบายขอไม่ใช่ระบายก็คือ
ขอให้
ทำไมไม่เห็นเห็นกันบ้างอะเห็นแต่ตัวเองดู
ก็ ไม่ต้องเห็นกันตลอดก็ได้นะคะพี่
เออเอา เห็นเห็นตัวใครตัวมัน
เพราะว่านั่นวิดีโอคลิปพี่คลิปหนูก็คลิปหนู ถ้าเห็นแล้วเดี๋ยวมือจะเข้าไป
เสร็จแล้ว มือจะไขว่กัน
มือจะไฟกัน
เออ ก็มาในพอดีในช่วงจังหวะนะ เขามาช่วยดูแล แล้วก็ ครูก็ตาตอนนี้ก็ตาเริ่มจะต้องเข้าไป รับการผ่าตัดเนาะ
ค่ะคุณหมอ
มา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 ค่ะโอ้
หนูไม่ไป หนูไม่ไป หนูไม่ไป
โอเค
โอเค ขอโทษค่ะ
<laughs> เขาก็รถเข้ามาอย่างเร็ว แต่เราเป็นคนน่ารักเห็นเขารถเขาเลยจอดให้แล้วก็ยิ้มหวาน <laughs> เพราะเราเป็นคนยิ้มหวานที่นี่ก็ ทำมาทำมาก็ต้องตรงคือเราก็เป็นตาต้อเนาะ ยังไงก็ยังต้องผ่าตัดแหละแก
อืม
ผ่าตัดในวันที่20พฤศจิกายนนี่วันนี้วันที่ เท่าไหร่29เนาะ29 ตุลาคม
เดือนหน้าเดือนของพี่เดือนพฤศจิกา
นี่4 เดือน
โอเค
4 เดือนคือวันที่27
โอเค
27 ตุลาคมครบ 4 เดือน
มีความรู้สึกเป็นไงมั่งคะคุณพี่
โอ้ดีใจมากเลยความรู้สึกวันนั้นกับวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมขอบคุณมากมาก
เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความสุข
เพิ่มเติมคือความสุข แล้วก็วันนี้โค้ช
<laughs> สุขกันเธอเรา
สุขกันเธอเรา
เศร้าไปทำไม
สาไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า
มาบ้านคุณพี่ก็เจอมุมนี้ทุกที ตอนนั้นเขาขายอะไรนะ
ฟักทองนี่แหละ
อ้าวหนึ่ง
ฟักทองแอปเปิลแล้วก็ Kartoffeln ก็คือมันฝรั่ง
อันนี้มันเหมือน อันนี้มัน
มันเหมือนแตงไทยแต่มันไม่ใช่
แต่มันเป็นฟักทองใช่ไหม
มันเป็นแตงไทย โอ้มันเป็นฟักทองใช่ไหม
แต่ว่าหนึ่งลูกก็คือ50 ออย 50 50 50เขาเรียกว่าอะไร
50เซน 50 เซน
50 เซนพูดผิด
อันนี้ Kürbis ก็คือฟักทอง
นี่แอปเปิล
1 ยูโร
แอปเปิลกิโลละ
1 ยูโรก็
2 ออยพี่
เท่าไหร่40 30กว่าบาทนะ30กว่าบาท
นี่หยอดตังตรงนี้
อันนี้ก็คือ
ก็ให้หยอดตังตรงนี้
Kürbis ก็คือ ก็เหมือนแตงไทยเนาะแกเอ้ยน้ำกะทิแกงไทยได้เห็นแล้วก็
พี่มันฝรั่งโลละเดี๋ยว
เอาตายแล้วยังไม่ได้เปิดเลยครู
นี่มันฝรั่งพี่ นี่
จ้านี่คือ
แต่ว่าถ้าเราซื้อจากตรงนี้มันสดนะพี่นะ สดสดนะ
ไม่ใช่กะทิแตงไทยเด้อ นี่ยังเหมือน
ก็น่าจะบ้านคน
แตงไทยเนาะแต่ว่ามันเป็นฟักทอง
แถวละแวกนี้นะพี่ที่เขาเอามาขายอะ
เขาขายก็ที่บ้านเขาอยู่ตรงนี้เขามีสวนอะไรเขาต้องเอามาขาย
ใช่ไหม
ซื้อเองขายเองได้นี่ด้วย
อืม อืม แต่ว่าก็แค่ถ่ายเราไม่ได้ซื้อไปเนาะ
โค้ชเป็น บอ
มัน
มัน
ต้องมีเวลาทำอะนะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ด้วย
ไม่ได้อยู่ทำ
ไม่อยู่แล้วก็ นี่โค้ชเพนก็มาเยี่ยมฉันต่างคนต่างถ่ายของใครของมัน
นะ หนึ่งลูก50 เซน เดี๋ยวกลับมาจากสวิตเดี๋ยวจะไปทำฟักทองบวชให้กิน ถ้าเขายังขาย ไม่หมด โอเค จะทานลูกแดง แต่อันนี้มันเหมือนลูกฟักบ้านเรานะพี่เนี่ย แต่มันคือ
อย่าไปจับของเขาเราไม่ซื้อแล้วก็จะออกมา
จริงปะ
กากากเอ่อนเราก็ไม่รู้
ไม่หรอก
อันนี้
พี่กล้า แรงกว่าเขา หนูเชื่อว่าพี่ต้องต่อสู้กับเขาได้
เออโอ้โห โอ้ไม่ใช่จะไปไฟเขาไม่ใช่เลย
ไม่งั้นพี่ถ่ายรูปก็ได้ ถ่ายเอาพอแล้ววิดีโอ
อ่าโอเค
ฮัลโหล